น้อง ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้า เด้อกับแม่มอนเด้อแหละมาเบิ่งมาเบิ่งหมักแตงแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อถึงขั้นใดเลยใหญ่ส่ำใดเลย แม่นเขาปิดกินแล้วบ่ <laughs> ใหญ่นำก็บ่ทัน <laughs> เด้ เห็นหลายลูกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เด้ เห็นหลายลูกอยู่ทางในพุ่นแหละมันบ่เห็นมันดอกมันอยู่ทางในพุ่นทางกลางพุ่น ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยได้กินแล้ว อืม ได้ทางนี้ก็ได้ ได้ฮักก็เป็นหมากน้อยๆแน่ๆ นี่ นี่พี่น้อง เอ้ยปลูกผักกับไปสิแหละ พอได้แย่งพี่น้องเอ้ย พอได้กิน นั่นก็ ลูกหักเปิดหมูทะเบิ้น มา เล่นน้ำ เลยหดผักให้แม่ บ่กล้าสบายดีกล้องดอกพี่น้องดอกอายแบบเดียวกับทะเบิ้น คนขี้อายคือกัน มักสลีก็ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย มักสลีใหญ่แล้ว ทะเบิ้นเพิ่นปลูกเพิ่นก็คูนดินเอาฝุ่นขี้งัวขี้หยังมาใส่ บรรยากาศรอบๆ ยามเช้าพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็หมักแปบปิดกินแล้วก็ปรุงไว้ไว้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้จะเป็นหลาย กินกระบวยดอกพี่น้องหมักแปบนี่ก็ได้ หุงไม่มอน ต้มในไว้กินซุก เอาไว้มันสุกไว้กินซุกพี่น้อง แม่มอนก็บ่ค่อยอยากกินสมปานใดดอกบ่มักตำบักหุ่ง บรรยากาศรอบๆมักสลีทางนี้ก็กำลังขึ้นพี่น้อง มักสลีหวานมักสลีใหญ่หน่วยสำแขนนี่เด้อตัวนี้หั่นพี่น้องเอ้ย มักสลีใหญ่ หอพระภูมิแม่มอนก็เอาออกไปแล้ว บ่เอาไว้แล้วเพราะว่าบ่ได้ใส่การหยังเนาะ เฮาบ่ได้นับถือผีถือสางอีหยังเลย ก็เลยให้ทะเบิ่นเอาออก กลออกซะ เฮาบ่ได้นับถือเฮาบ่ได้บูชมบูชาหยังแหละบ่มีขันห้าขันแปดเลยพี่น้อง ก็สบายไปแนวหนึ่งเนาะเฮาถือศาสนาคริสต์ก็ได้ ก็ดีไปแนวหนึ่ง เด็ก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 โอ้ยบาเพิ่นแลนได้ก็แลนได้ได้เพิ่น นะมาหน่อยไปแต่อีตนพี่น้องเอ้ยเกิดบ่ถ้วนเดือน บาเพิ่นหะบาเพิ่นจึงได้ก็ได้ได้บาเพิ่นจึงได้ฮะ เกิดบ่ถ้วนเดือนเดือนก็เลย เป็นรอยหน้า ออกก่อนกำหนด สบายดีคิงเอ้ยเห็นยังลูก
สบายดีพี่น้อง
โอ้ เพิ่นหายน้ำพี่น้อง หายน้ำเข้าตู้ หายน้ำเข้าตู้ อันนี้ก็แม่มอน แกงจืดหมูเด้อพี่น้องสิแกงจืดหมู หมูที่แบบกระเจ้าบดแล้วเรียบร้อยนะแม่มอนซื้อเป็นถุงถุงละสามแปดพันกีบพี่น้อง ถ้าแปดพันกีบก็ประมาณเท่าไหร่ปะ เก้าสิบกว่าบาทนี่แหละเนาะ จะแกงจืดใส่ กะหล่ำนี่เลย ต้นหอมกะหล่ำ หอมหัวใหญ่อยู่ในนี่ค่ะหอมป้อมมันใส่ อยู่ในหม้อก็ใส่รสดีแป้งนัวน้ำปลาไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวเช้ากันเด้อ สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้า กินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อ ทุกทุกคน เอฟ ซี ที่หักแพงทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ ฮะกินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันพี่น้องเด้อ เจ้าต่างหากแล้วแม่
ของแม่แม่ใส่ผักเผ็ดลูกแม่กินแม่บ่กินจืดคือเจ้า กินใส่แม่หมอนกินมักใส่ผักเผ็ดคันกินบ่เผ็ดก็บ่แล้วพี่น้อง ต้องมีเผ็ดให้จังหน่อย คิงมันบ่กินเผ็ดแท้ๆได้เพิ่นน่ะ บ่มักกินเผ็ด เด้อกินข้าวนำกันเด้อลูกๆหลานๆเมิดทุกคน เอฟ ซี เขามาใหม่เขามาเก่าเนาะ ที่อยู่ข้างๆแม่หมอนทุกแรงเสียแรงใจ ขอบมกขอบใจที่อยู่ข้างๆที่บ่ป้าบ่ถิ่ม แม่หมอนคนนี้แล้วก็ร้านคิงเนาะขอบมกขอบใจเด้อ หากินข้าวนำกันเล็กแม็กกี้ ซาลี่คิมล่ะ มากินข้าวเอื่อยเด้อ กระเป้า มามามาเพื่อนเพื่อน ทางเมืองนอกเมืองงา มากินน้ำกัน แกงหมูหมูที่ว่ากระเจ้าบดแล้วนะ ซื้อมาได้หลายมื้อแต่ยังกินบ่เบิด โลนึงมันก็หลายเติบนะพี่น้อง ก็กินอยู่ กินข้าวแล้วแม่มอนก็สิไปโบสถ์ เป็นไงก็ไปโบสถ์เลย วันอาทิตย์ แต่ง แต่งสุดแดงพี่น้อง แต่งสวรรค์เลย วันอาทิตย์ต้องแดง เอาแดงไปก่อน ถ้าถือซื้อแพงก็ต้องเอาแดงไปก่อนนะพี่น้อง <laughs> เอาอย่างลูก
เอาอีหยัง
ไปเก็บเลย ไม่เคยเห็นเกิด อยู่ในบ้านนี่งานในบ้านนี่มีแต่งานเก็บเหล็กพี่น้อง มืดบ้านนี่แหละ เก็บเหล็กขาย บ่เฮ็ดแนวนี้ก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ มันบ่มีเวียกเฮ็ด ญาติกันเนี่ยเก็บเหล็กน่ะก็ได้ ให้ก็อยากเข้า คันเก็บให้โรงงานน่ะโรงงานซื้อน่ะ เพิ่นสิบ่ตั้งเป็นรายวัน เพิ่นให้ โลหนึ่งสองร้อยห้าสิบกีบ ให้เฮ็ดได้หลายได้หลาย ให้ขี้คร้านก็บ่ได้พี่น้อง เวียดเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นจีนเฮ็ดแนวนั้น คันตั้งเป็นรายวันวันสี่สิบพันน่ะ ขี้คร้านมืดมือก็บ่ได้พอสะใดหั้นนะ เพิ่นเลย เอากฎตัวนี้ โลหนึ่งสองร้อยห้าสิบใครเฮ็ดได้หลายก็ได้หลาย ผู้เพิ่นขยันก็ได้อยู่มื้อสี่ห้าร้อยพุ่นใด ผู้เพิ่นขยัน
สี่ห้าร้อย
สี่ห้าร้อยบาทนะ ไว้เป็นเงินบาทก็ได้ ผู้ขยัน ผู้บ่ขยันก็ได้บ่หมดละร้อยร้อยปลายผู้ขี้คร้านเนาะก็เชิงผู้ขี้คร้าน <laughs> ผู้บ่เอาใจใส่ว่าซั่นซะไปวันๆไปซื่อๆค่ะ เห็นได้หันหัน เพิ่นก็เอาแต่สามสิบคนได้เก็บขายแบบนั้นนะเก็บขายโรงงานแบบนั้นก็ได้ ผู้ได้เลือกบ่คักแยกแยกขยะบ่คักเนี่ยก็ คัดออกเลย บ่บ่ให้เฮ็ดอีก ต้องเฮ็ดละเอียดงานร้อย ตรงนั้นเอ่ยนางน้อยนะงามแต่แท้เปิ้นเวิร์นไปเก็บเหล็ก ขาแต่ เปิ้นเวิร์นนี่คือจีนนี่งามก็งามแต่แท้ งามกินข้าว โหด คือหมวยนี่ เก็บเล็ก งามถึงได้กับเก็บเล็กในบ้านนี่บ่มีเวียกเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเรียนจบมาก็จบซื่อๆจบมเจ็ดนะ พ่อแม่ทุกข์ยากบ่มีเงินส่งเสริมลูก อู้งามอย่างไปกี่ลืมเอิ้นว่าให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เก็บเล็กแต่มื้อ ออกโรงเรียนมา เรียนไปจบออกโรงเรียนมาพ่อแม่ทุกข์ยาก
มห้า
เป็นสาวเหรอน้องเรียนหอมใดนะ
มห้า
มห้าแล้วออกค่ะ โตเป็นสาวเนาะอยากงามอยากสวยหาเงินซื้อเองพ่อแม่บ่มีให้เด้ พ่อแม่บ่มีเงินซื้อให้ อยากนุ่งอยากถือหาเงินซื้อเอง ผู้ชายผู้หญิงเก็บเบิด ไปนั่งเก็บเล็กนำกันแล้วก็ แย่งหน้ากันแล้วก็มักกันได้พี่น้อง <laughs> เอากันก็มีเลยในบ้านนี่หลายคู่แหละ <laughs> ได้กันในกองขยะ <laughs> เห็นกันขมือขมือเนาะเก็บเล็กก็ จีบกันคุยกันมักกัน เอาอะไรบ้าง ได้กันหลายคู่เลยเด้อในบ้านนี่ย้อนเก็บขยะนะ นางลาก็ได้ผัวย้อนไปเก็บขยะนั่นแล้วได้ผัวในบ้านนี่ก็ได้ <laughs> เราอื่นไกลเด้อว่าลูกสาวตัวเอง
จักได้ตอนใด
ผู้บ่าวก็ไปเก็บขยะ ผู้สาวก็เก็บขยะ เห็นกันลงกันมักกันเอากันพี่น้องเอ้ย สามคู่สี่คู่แล้วในบ้านน่ะ คนเฮามันอยู่กับบ่อนที่พอใจเนาะ ทุกอย่างก็เอากัน พากันหาสู่กันกินบ่หังบ่มีก็ได้ กินไปวันๆพอให้มีเขาในติ๊บพอเลยเนาะพี่น้อง หนึ่งมาให้อยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บบ่ไข้ สองมาบ่ให้เป็นหนี้เป็นสินไผ สามมาให้มีหมกพริกปลาแดกแป้งนัว จำดีที่สุด มีผักเก็บกินในสวน จำนั่นแหละชีวิตของคนเฮาเนาะ ถูกต้องปรองดองกันหักแพงกัน ในครอบครัวเฮือนซานบ่หายบ่ยากมีความสุขแล้วทำนะ
แซ่บเนาะ
หาอย่างมากมายดอก แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่แล้วแม่เฮ็ดหยังสิบ่แซ่บเอ้ย กินกินได้หลายใหญ่ไวๆด้านก็ตายปลาตะคนเพื่อเจ้าสิใหญ่ ตั้งใจ แนวคิดมุ่งมั่นสิใส่อันใดก็ต้องให้ตัวนั้นให้สำเร็จ
อาคลินิกคิงจะลาไปก่อนพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องน้ำคิงยังมาพี่น้องเด้อ และอย่าลืมฝากช่องก่อนมานะพี่น้องบ๊ายบาย
อันแม่มอนก็อยากขอฝากช่องลูกหลาน ทางเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อซื้อช่องเพิ่นหัน สาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้อง
กินก็กินมันตาแซ่บอีหลีได้
สาวเหนือกินแซ่บลูกหลานแม่มอนเองนี่แหละอยู่ทางเวียงเพิ่นเปิดช่องใหม่ อย่าลืมติดตามเด้อสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนอย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อแล้วก็อย่าลืมฝากช่องปอนบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ สาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องบาย